กลับก็เฝ้าไว้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันนะคะ
ก็อยู่เป็นเพื่อนทำไมให้กลับ
เตรียมกับข้าวไว้พรุ่งนี้เนาะ
ก็ถ้าหนูมาอยู่เบ๊ก็จะแอบกลับแล้วเนี่ย
เออ
ไม่กินไม่กิน
กินไหมใส่เนี่ยกินนมดูไหมกินไหม
หนังมันสวัสดีจ้าหั่นหมดเลยเหรอหนังมันนะ อืมหั่นเลย
มีอยู่แล้ว
หั่นเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาอีเมลภายในลงไลฟ์บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสั่งมาเตือนแม่ก่อนนะ
ยัง
สีหลาน
มาแล้ว
อันกระป๋องขามันอยู่สิได
อร่อยเหรอ
โอ้เสื้อตั้งห้างเลยใส่มา
ตักเด้อ
เมนทำไมไม่เก็บสีนี่
มีมีเขาเสื้อตั้งห้าฮะ ถ้าเห็นนั้นก็ยิบเพาะแล้วเอาเสื้อซ้ำใหญ่นี่ละ
สวัสดีค่ะสิบสองท่าน
มีตั้งห้าแล้วฮะมันมีแต่มังว่างนี่ละยาเลย
เอาเสื้อข้าง
เออฮะนี่เฮาละยิบอันนี้ซื้อ
คนย่อมยานางมือก็ล้างแล้วนะ
แล้วมันละติ มันมีลงบ้างเข้ามา
มีนไม่กลับด้วยหรอกกลัวแม่กลับ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปนอนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวทำงานก่อนลูก ช่วยงานกันก่อน
เดี๋ยวแม่จะลอยกลับกกอก เออแม่ที่ไหนกลับกกอกเด้อ เจ้าเฝ้าไว้เด้อ
เออไปกับมุ ไปกับผู้เบ๊ก็แอบกลับแล้วเนี่ยอับกลับกับพ่อเปาเลยแล้วนี่
บายบายใครเนาะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยบ๊ายบายจะไปโอ้ไม่ต้องบ๊ายบายหรอกคนว่า
เพิ่นลืมแล้วลืมพูดแล้ว
จะไปนอนจะไปนอน
น้ำเพื่ออันนี้นะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายจะไปนอนแล้วนะ
เมฆก็ร้องไห้แล้ว
ไปนอนสติที่บอกมัน
อะไรลูก
เฮ้ยมานั่งสก่อน
อะไรเดี๋ยวเราก็ขึ้นนอน อ้าวเดี๋ยวพี่หมิวมาพรุ่งนี้อ่ะ
เออใช่เลย
คนเคยไปเลย
ภาษาเราขึ้นนอนปะเราก็ขึ้นนอนปะกินยังไหมหมูนี่ให้หมูนี่กินไหม
อันคนเคย
อ่ะเบ๊ะเบ๊ะปะ
ป้ามันเจ๊
คนเคยไปได้สองมือ
เบ๊ะกลับกกอกปะ
ป้ามันเจ๊คน
เราขึ้นบ้านกันเถอะ
กลับกกอกกลับกกอกหมดเลย
นี่ยังซอยลาบบ่
เลี้ยแกงรู้ไหมนะพ่อจะตักพ่อดาวตักไปสู้เขากินเลย
มือนี่ก็พอดีเลย มันแล้วเลย
ล้างเลยลูก แกง
ทั่ว
เดี๋ยวจะ
รู้ไหมที่
ที่ทั่วแดน
ว่าให้
แกงไว้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าให้พี่หมิวอยู่
ไปไปเราขึ้นบ้านกันเถอะ พี่หมิวเนี่ย โอเค
โทรไปว่าพี่หมิวเลย
โอเค ไป
ตรงนี้ไม่ต้องให้เล่นลูกบอลด้วยและพี่หมิวน่ะ
เออ
อืมเนาะ
หนีเอ่อหนีน้องไป
พี่หมิวก็ต้องรีบกลับสิ พี่หมิวก็กลัว
พระเจ้าเรากินอันนี้ก็แบ่งเอานี่แบ่งโลดไม่ได้เอาเสื้อมดดอก
ไปเราขึ้นบ้านเราเถอะมืดละ
เดี๋ยว
ใจ
ไหนโทรศัพท์เบ๊ะอ่ะ
ผีหลอกเพิ่น
เออ
สีใดสีใด
ใช่ก็
พี่พี่พี่แกงอยู่บ่พี่ มันที่เหลือ
ไหนรู้ปะ
หรือหม้อใหญ่เลย
ป้าถ้าบ้านเอาไว้ตรงไหน
อันอันนี้ก็ตักเอาโลดนี่ตักเอาโลดเลยนี่ไส้หมูนี่
ยังไง ไส้หมูก็ไปกินรถแล้ว
ป้าเดี๋ยวเอาไปกินโลดแบ่งเอา
ซอยใหญ่ๆก็หันเลยจะจำเจียวน่ะซอยนี่ก็หัน เอารู้ปะ
เอาถ้วยม เสื้อเอา
อะไรเป็นอะไร
จะปล่อยงามๆเนี่ยเนาะ
ฮะ ไม่หรอกเราจะขึ้นไปนอนแล้วนี่ไปดูเขากินนี่ โอ้แม่ อาซีหนูเก็บหรือยังนี่ เดี๋ยวหมามันคาบไปแล้วพรุ่งนี้ ฝามันอยู่ไหน
โทรศัพท์หายไปไหนอ่ะ
ฮะ ปะ
โทรศัพท์บินน้อยหายไปไหนแล้วอ่ะ
เรากลับกัน
โทรศัพท์ก้อนหินน่ะหายไปไหนแล้วโทรศัพท์ก้อนหินน่ะ
เออ
มีล้ำไหม ไป
แค่นี้
เราจะถึงกันไหมเนี่ยเอาพอไหมเอาพอไหม
แค่ได้เยอะไหมเอาเอาข้าวลุงพันธุ์สีมาใหม่เด้อเสื้อเด้อเห็นอันนั้นกันดิ เอาข้าวลุงพันธุ์สีมาใหม่อ่ะมาผสมเดี๋ยว เห็นกะยำนี่พ่อเสื้อ เสื้ออันเนี้ยนะได้เสื้อที่เขา เอาเสื้อบาทหลายคนได้ ใส่บาท
แล้วครูมาใส่อยู่ที่ใดเนาะ
เออเอาเสื้อบาทตอนเช้าเรื่องแม่อะไร ไปกินนะ เอ็ดแก้วพอจ้ะ
บ่ใจเอ็มเอาอยู่บ่เนี่ย
เอาเยอะ
เอาเอานี้ก็ได้
เอ็ดแก้วนะเอ็ดแก้วมะนาวมะนาวนะ
เอาเลยเสือเลย พาไปเลย ไปโลดของคุณก็ได้
ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งอันติ๊บ
เดี๋ยวแม่คำใสจะขอลงไลฟ์ก่อนเด
เอาเลยเอาเลยติ๊บนี่กินเลย้
อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ติ๊บใหญ่ละติ๊บหนึ่งจานน่ะติ๊บ
ขอลงไลฟ์ก่อนค่ะ
นี่หมดบ่มีบ่เอา
เอายายครับใส่บ่ได้หนึ่งเข้าบ่
เอามี
มาว่าจะได้อยู่เงินน่ะ
มีได้หนึ่งแล้วค่อยก็ไปเอ็ดอัน
ติ๊บนี้เดสาได้อยู่บ่เขาเบิ่งดูจาน
แล้ว
มีอยู่
มานี้ได้เยอะ
ได้บ่เอากินเลย ติ๊บได้ได้กินหมดเลย
เออ
กันเดี๋ยวกินมั้ง
เป็นแม่ก็จะเป็นเข้าก่อน
เจ้าเจ้าเลยเจ้า โอ้นี่ไงสาร เป็นแพ็คเลย เอาที่วัดนี้ ไม่ลืม
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่
อนุวัตเมื่อละบ่
แค่นี้
ต้นแบบ
นี่พ่อข้าวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอยู่นี่
เดี๋ยวนะ
แล้วแกง
อ่ะข้าวเจ้าบ่มีบ่ย่าสิ
มีเดี๋ยวข้าวเจ้าก็ได้
เออเอาข้าวเจ้าแล้ว
นี่เอาไปเก็บเลยครับไอ้
อืมอืมเดี๋ยวค่อยเสียไปเก็บ
เพราะว่าถ้าพี่เอาไปกินนะนึกว่าอาจจะส่งคืนเขานะ
เออเงินค่อยค่อยบอกนั่นเนี่ยเขาส่งกลับมาให้เบิ่งแล้วก็
ลาบหมูกระเป๋าปลา ทอดไก่
แต่ก็ยังมาเปลี่ยนเลย
นึ่งผัก
เดี๋ยว
แกงหน่อไม้
แกงอย่างเดียว
ต้มหน่อไม้แกงเห็ดเพาะ
สองอย่างกับสามอย่างพอแห้งเลยล่ะ
ปูเห็ดเพาะ
แกงก็ได้
ไปเอาละข้าวเจ้าเจ้า
เสือ
บอบอกกินข้าวแล้ว กำลัง ทำน้ำหนักลดห้ากิโล
ช่วยกันทำ
เอ้ยมันนั่งรถ
ไปทำบุญคนนั้นก็ได้เยอะ
เด้อเดี๋ยวพักสักหน่อยสักก่อน
จะร้องให้ได้นะ
โอ้ยขึ้นไปแล้ว
แก้ว
นี่หมดมา
โตก โตห้าเออโตกเราเอาขันโตกอันนี้คือหันและซื้อ มา อันโตกนะมันได้อยู่หันเอาขันโตกเลยยกใส่ขันโตกไปเลย
เอาครับ
อืม
เอา
นี่ไงพ่อไส้หมูเนี่ยเอาไปจิ้มดิ
เอาไปแล้ว เจ๊
น่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนผมมันไข่อยู่ มันไม่สำบายบ่ไม่ได้
อย่างว่าเหรอ
โอ้ย
เพิ่ม
เกะกะ
ถามมันไม่ได้ไปไปแต่งตัวไปล่ามเพศนี่เท่า นี่ก็ไม่ได้แล้วก็ไปโผล่
มีมีดบ้างไหม
เอาเท่าใครบ่
นี่ไงว่างนี่ต้องไป
ไปหาหมอมันไข่ตั้งแต่ตอนนั้น
เจอแล้วเจอแล้ว
ตัวต่อ
เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้
นี่คืออะไรอ่ะน้ำกะทิเหรอ
ไหน ไหน
มันก็เป็นหงไม่รู้เสืออยู่หง
ฮะ
ขาวๆโน่
โอ้ยบ่บ่
แม่ข้าวเหนียว
เออ
จักเบิ่งดูเขาว่าเอาเอาเอาขึ้นมาเลย
พึ่งแล้วล่ะ
ผมมันเดือดถึงได้มันเนี่ย
แตงไทยนี่กี่ลูกกี่ลูก
สองลูกใหญ่สองลูกจะว่าค่อย
ในรถเสือมีสามลูก
หรือหรือย่าเอาไป
เก่าแล้ว
ใช่ถูก
โอ้ยลูกนี้ไม่ใช่อยู่นะ
ไม่ใช่
สี่สามสี่สี่
มีของไหว้แล้ว
จะทำขนมแต่ไทยใช่ไหมจะมีในรถนะ
บอกเอามาใส่เลย
เออซื้อมาแล้วไม่ได้ทำอะไร
มีอะไรนะ
แต่ไทยสามลูก
เอาเลยเออแซ่บ
แต่แต่งท่าที่ห่อมาเอ็ดนะตัวนี้นะของไหว้กินโลด
บ่ายหกโมงบ่ได้เบิ่งหมด บ่ายหกโมงแล้วเบิ่งหมด
ก็เสียตังค์ว่ามันโซนนั่นนะยูทูบแล้ว
โอ้ยที่มันปอกเปลือกขาวเขาเนาะ
เขากินแบบนั้น
มันเหนียว
เอาถ้วยมาเสิร์ฟอีแม่ลูกปืน ใส่หมูนะ
โอ้ยอยากกินมะพร้าวละ
พอแล้ว
กินที่เอาตัวนี้
ท้องเขาแล้วจะกินมันเหมือนละ
มันเป็นผลมันแบบมันเป็นตะกินมันเป็นตะกิน
ไม่เสียละ
ขนาดแกงหน่อไม้ก็ยังพูละถ้วยมั้งเนาะ แกงหน่อไม้ก็ยังกินพูละถ้วยเนาะ
ได้ละ
แกแกงใส่อะไรนะ แกงใส่บุญอันนี้นะใส่ผัก เออนั่นนะ แกงใส่บุญ
โมงเพลิน
กินข้าวหรือเปล่าในบ้านเจ้า
อะไร
มะพร้าวเพลินนี่มะพร้าว
เอาไว้กินเลยลุงก็เอามาไว้คือเจ้าอ่ะหน่วย หน่วยนึงนะเขายังไม่ได้กินน้ำมันนะ หน่วยนักนักกันละมันได้น้ำดอกเบิ่งเนาะมันได้ส่งหน่วยอีหมิวกินแล้วน้ำหน่วยนึง หน่วยนึงมันยังไม่ได้กิน
ข้าวน้ำหอมมาใส่นี่
เขาซื้อมา เขาซื้อมาเองเขาเขามาล่ำ
ไม่หยัง
จะเบาบอก
นั่นแหละ
เบาไป ไปกิน
ไม่บอก
กินข้าวแล้ว
ให้อำเภอโพนพิสัยเปลี่ยน
เจ้าที่จะปอกงามๆมันนี่บ่ได้บ่มะพร้าวก็ซื้อมา
งามไม่ได้เลย
เอาพี่คมๆแม่ปอก
อืมไม่ได้ อันนั้นเด้อเมื่อวันเสาร์เจ้าโปะในเด้อถวายพระห้าหน่วยนะ
แล้ว
มะพร้าวนะ
เอ็ดแล้วก็ยันบ่งาม
เขาเอ็ดงามเขาเอ็ดไม่งาม เอาเพื่อพ้น
ไอ้มีคมๆปาดช็อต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 
สั่นน้ำนะนะสั่นน้ำมะพร้าว
กินอยู่บ่ลุง
เออ
เอากินจะตามมาอีกแม่เขาไว้หลายบ่ ฮะ
ชูก้าชูก้าออกมาชูก้า
เอาตักให้กินกินเดี๋ยวก็เอาข้าว
โอ้ตามมากินบ้านบ่
อืม อุแซลมอน
อืม
ก็ยาดอก เอา นี่ครับ
อืม ได้แกงเนี่ย
เดี๋ยวเอาข้าวให้ลุงก่อนเด้อ
อืมบอก
ว่าเอาบ่ข้าว
เออแม่กระแทะลง
ฮะ
แม่กระแทะลง
ปวดกินปวดกิน
บ่ลุง
เอาไปเซ่เราไม่เอาเราไม่กินข้าวแรง
มีกินข้าวแรงบ่ลุง
ไปกินข้าวแรงก็กินคำสองคำอยู่
โอ้ย
ปลาดาก็บ่มากิน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ลูกเจ้าเด้
สวัสดีค่ะ
ลูก